ฮึบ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 อืมปิดปังแข็งแรง หลังจากที่ไม่ได้เล่น Minecraft เซิร์ฟเวอร์นานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกเลยนะครับเซิร์ฟ Mineflash นะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องปีเตอร์พิพัฒน์ด้วยนะครับ เอาว่ะไม่ได้กลับ Minecraft มานานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนะครับ ถามว่ามาเล่นได้ไงเหรอครับ ก็น้องชวนมานั่นเองนะครับ น้องๆถามกันว่าพี่เอ่อช่วยรีวิวหน่อยได้ไหมเซิร์ฟนี้นะครับใน stream เดี๋ยวก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับเฮ้ยเจอคนรู้จัก เฮ้ยจอยบอยอ่ะหายไปแล้ว <laughs> ก็เริ่มต้นมานะครับ จุด spawn ตรงจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะมีให้น้องกรอก password นะครับให้ทับ R E G I S T E R นะครับเป็นวรรคตามด้วยรหัสนะครับ แล้วก็เป็นวรรคตามด้วยยืนยันรหัสอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการกด enter นะครับ เพื่อเป็นการสมัครนะครับส่วนวิธีการ login นะครับ ให้ทำการเอ่อทับ login แล้วก็ตามด้วยรหัสที่เราสมัครไว้ตอนแรกนะครับ เพื่อเข้า login นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเดินมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะมี Protect สิบคูณสิบฟรีนะครับ แล้วก็ key ฟรี ส่วนกุญแจ key ตรงนี้นะครับ รับได้รายวันนะครับ มันจะได้รับได้ทุกวันนะครับยกเว้น Protect นะ Protect จะให้แค่คนละลูกเดียวนะครับ อย่างต่อมานะครับ หลังจากที่น้องๆรับกุญแจนะครับ ก็จะมีโซนที่มันเป็นทางด้านของกล่องต่างๆนะครับ ไอ้กล่องพวกนี้รู้สึกว่าแอดมินจะมีทางจะมีการแจกแบบเอ่อรายชั่วโมงด้วยมั้งหรือแล้วแต่เขาด้วย ซึ่งของภายในกล่องนะครับ เริ่มต้นก็จะมีชุดของเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองกดคลิกซ้ายเพื่อดูนะครับ ดูของในกล่องได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในกล่องนะแล้วก็นี่คือโปรโมชั่นของเซิร์ฟเวอร์นะครับเอ่อยอดโปรพันสองพันห้าพันแล้วก็หมื่นขึ้นไปเอ้ยจอยบอยอันนี้พี่จอยของเรานั่นเองนะครับพี่จอยเขามาเล่นด้วยไงพี่ก็เลยตามมาด้วยเป็นผลพลอยได้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุด warp ที่น่าจะ warp ไป warp ไปทางด้านของเอ่อโซนต่างๆนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันจะมีพวกมินนุ่งมินิเกมด้วยนะครับนี่เห็นปะมีมินิเกมที่เป็นแนวทางด้านของ WarZ นะครับ อันนี้เป็นโลกหาของนะครับโซนสร้างบ้าน แล้วก็นี่นะครับเป็นโลก monster นะครับเป็นจุดฟาร์มเวลนะครับ PVP ประลองฝีมือตายของไม่ตก เฮ้ยมี พี วี พี PVP หรอเมื่อวานไม่มีนะ <laughs> อันนี้มีนะครับ เอาหลักๆก็คือต้องน้องๆต้องใช้พื้นฐานของเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ลองพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้นะ แบบว่าพิมพ์เอ่อ Minecraft คำสั่งอะไรเงี้ยในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็น่าจะมีบอกอยู่ อันนี้จะเป็นโซนทางด้านของ quest นะครับ quest รายวันนะครับ ก็สามารถเอาของทำแล้วก็มาแลกเป็นไอเทมกุญแจนะครับ เพื่อไปสุ่มตู้ได้นะครับ อันนี้ได้ตี drop จากบอสนะครับ อันนี้ก็ของ Netherite เพชรแล้วก็ก่อเหล็กแล้วก็เอ่อทางด้านของทำหวยแดกคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาแจกกุญแจมากุญแจหวยแดกก็จะอยู่ตู้นี้นะครับ มีสุ่มได้ตั้งแต่เอ่อหนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่นนะครับ พอได้ตั๋วมาแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตู้นี้คือตู้กาชาเฟสมีที่ขุดประสิทธิภาพหกด้วยแหละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ใครที่ ไม่ได้สายเติมก็มีเวสสายสำหรับสายฟรีอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะทำยากนิดนึงนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน enchant ทั่วไปนะครับ มีซ่อมของ enchant ทั่วไปสำหรับ shop ก็จะมีทั้งขายและทั้งซื้อเลยนะครับ ก็เริ่มร้านแรกก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ ร้านสองก็จะเป็นร้านขายบล็อก ร้านสามก็จะเป็นขายแร่แล้วก็ขายเนื้อขายผักนะครับ ใครที่ปลูกผักอันนี้น่าจะจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน อันนี้ไม้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรายได้ดีที่สุดของพี่ตอนนี้ละนะครับ ไม่ต้องทำฟาร์มไม่ต้องขุดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มีเงิน เจ็ดพัน ละ อันนี้ก็จะเป็นอ่า monster ต่างๆนะครับ ใครจะเดินทางด้านสายไหนนะครับ จะเป็น farmer hunter หรือจะเป็นเอ่อพ่อค้าไม้ <laughs> แถมต้องบอกด้วยนะครับ mod ต่างๆ แล้วก็ของใส่ต่างๆ นี่ดูสวยด้วยนะครับ อันนี้พี่จอยเขาให้ยืมมา น่าจะเป็นชุดกระโปรงมีปีก <laughs> สวยไหมอืมก็ดูดูดีอยู่นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดเกิดบอสนะครับ บอสอยู่นี่นะครับ แล้วพี่จะสู้ไหวไหมเนี่ย ดูดิตัวเบอเริ่มเลย อ่ะลองสู้สักหน่อยแล้วกันแป๊บนึงนะมีอยู่แค่นี้แหละเอ้ยเฮ้ยมันตีแล้ว มาดิวะ มาดิวะ เอื้อลอย โอ้โห หนักมาก อืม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 ไม่เป็นไรตายแล้วเกิดใหม่ไงเกิดใหม่ในต่างโลก กลายเป็น Minecraft ไปซะแล้วไงมาเลยน้อง อืมตาย <laughs> แต่ต้องบอกนะครับ ของต้องแย่งกัน เพราะฉะนั้นของชิ้นนี้พี่ต้องเป็นของพี่แล้วแหละอยู่เฉยๆเอื้อโดนบอสลาก skill แป๊บนึงนะแป๊บนึงบอสแม่งโหดร้ายมาก โอ้ก่อแตกเหลือแต่กางเกงแล้วใจเย็นเหลือแต่กางเกงแล้วไอ้น้อง เอื้อจะตายอยู่แล้วเฮ้ยหลอดหลอดเดียว เฮ้ยพี่ได้ไอ้น้อง นี่นะ pumpkin หัวฟักทองสามอันเฮ้ย <laughs> โซโล่บอสได้ด้วยแหละ ขอบคุณครับทุกคนที่ช่วยตีนะครับมันจะมีบอสอีกหนึ่งตัวด้วยนะนี่ไงเห็นปะมันจะมีบอสอยู่สองตัวนะครับ วิธีการปลุกก็ให้ตี ตีแบบนั้นเลยสู้เขา อันนี้จะเป็นบอสเอ่อ skeleton มั้งจะเป็นจอมเวทของทางด้านของ skeleton นะครับ อันนี้คือจุดตีบอสนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น rank นะครับ ก็คือ rank นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ โดยการเติมหน้าเว็บ เห็นมีเว็บเติมอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องเอ่อพี่ไม่รู้ <laughs> พี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเว็บเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาของ protect นะครับ ที่เราสามารถหาเงินในเกมมาซื้อได้นั่นเอง แต่ส่วนถ้าเป็นร้อยคูณร้อยขึ้นไปก็จะต้องเติมหน้าเว็บนะครับ หลักๆภายในเซิร์ฟนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ตอนนี้เป็นมือใหม่สำหรับ Minecraft นะครับ เพราะเพิ่งกลับมาทำแบบเอ่อหลังจากไม่ได้ทำแบบเป็นสิบปีนะ พี่ไม่ได้ทำ Minecraft เลยนะครับ ก็นะครับไว้เจอกันครับในโอกาสหน้าครับ ก็ see you again next time ครับ ไว้เจอกันถัดไปครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย